โอ้โหชาติครับ เคยมีชื่อติด กระแทกหมัดซ้ายตรงวางแข้งซ้ายสูงเลยครับแข้งขวาครับโดนแม่
สั้นกว่าเล็กน้อย
แม่ แข้งขวาล่าง
ผ่านยอดมวยของเราได้กว่าฝีมือ
คือกลยุทธ์นี่ตั้งรับแล้ววางซ้ายเลยครับ
โอ้ยเจอจิ้มซ้าย เขาเบ้าตาครับ
ศึกนี้เป็นศึกไทยไฟท์เขาดาวปี สองพันสิบห้า เป็นการแข่งในกติกามวยคาดเชือก จัดขึ้นที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ประเทศไทย โดยเป็นการเจอกันระหว่างแสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม เจ้าของฉายาโคตรมวยสารคาม พบกับซุปเปอร์สตาร์ชาวกัมพูชา พลโสพร ฉายาขุนศึกพนมเปญ โดยในไฟท์นี้นั้นแสนชัยก็ยังได้ต่อน้ำหนักให้อีกหนึ่งกิโลตรงนี้ผมก็พยายามหาข้อมูลส่วนตัวของพลโสพรให้แล้ว แต่ก็หาไม่เจอ ไปเจอแต่คลิปการชกของเขา ซึ่งเขาก็เคยเอาชนะนักมวยไทยมาได้แล้วหลายคน แต่ทั้งหมดนั้นล้วนแต่เป็นการชกที่ประเทศกัมพูชาทั้งสิ้น โดยการชกในไฟต์นี้นั้นจบลงเพียงแค่ยกแรกเท่านั้น เมื่อพลโสพรได้โดนหมัดซ้ายตรงของแสนชัยเข้าไปเต็มคาง ทำให้ร่วงแล้วก็แพ้น็อกไป ซึ่งในคลิปที่ผมจะแปลนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เป็นความคิดเห็นของชาวกัมพูชา โดยคอมเมนต์ท่านแรกนะครับ มันเป็นไฟท์ที่มีการล็อกผลการแข่งขันไว้ก่อนแล้ว โสพรทำเหมือนไม่ได้สติ กรรมการจึงตัดสินใจไม่นับต่อและให้จบการแข่งขันทันที จากนั้นเขาก็ลุกขึ้นมาได้ แล้วก็เป็นปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะถ้าหมัดนั้นจะสามารถทำให้เขาน็อกได้จริงๆ เขาควรที่จะต้องใช้เวลานานกว่านี้เพื่อที่จะฟื้นตัว และหลังจากที่เขาลุกขึ้นมาได้ เขาก็คงจะถามต่ออีกว่าเงินค่าจ้างล้มมวยของฉันอยู่ที่ไหน แน่นอนล่ะ ถ้าไม่มีการล้มมวยกันเกิดขึ้น โสพรจะต้องเป็นฝ่ายชนะ เพราะเขาคือความภาคภูมิใจของเราชาวกัมพูชา ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มาตอบในคอมเมนต์นี้นะครับ ไม่แปลกที่คุณจะคิดแบบนี้ เพราะที่กัมพูชานั้นจะมีไฟปลอมๆ และจะมีการล้มมวยกันเป็นประจำอยู่แล้วไม่สังเกตหรือว่าพวกนักมวยไทยหรือนักมวยชาวต่างชาติ ถ้าไปชกที่นั่นจะไม่มีทางที่จะเอาชนะพวกเขาได้ พวกเขามักจะทำให้ตัวเองดูดี ความคิดเห็นต่อมา โสพรไม่มีเวลาฝึกซ้อม และเขาก็ไม่พร้อมที่จะต่อสู้ในไฟต์นี้ เขาเพิ่งรู้ตัวด้วยว่าจะต้องขึ้นชกกับแสนชัยก่อนล่วงหน้าเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้น ท่านต่อมาบอกว่าปกติแสนชัยจะเสียเปรียบเรื่องรูปร่างมาโดยตลอด และนี่อาจจะเป็นคู่แข่งที่ตัวเล็กที่สุดเท่าที่แสนชัยได้เคยชกมา ท่านต่อมาก็ได้มาตอบในคอมเมนต์นี้นะครับโสพรมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้น และพวกคนไทยก็เพิ่งจะติดต่อเขามาเพื่อที่จะให้ล้มมวย แถมยังบังคับให้เขาลดน้ำหนักอีกต่างหาก คนไทยมักจะทำเช่นนี้กับพวกเราชาวกัมพูชาอยู่เสมอ เพราะพวกเขารู้ดีว่าพวกเรายากจนและต้องการเงิน ชาวกัมพูชาอีกท่านก็ได้มาเสริมว่า ฉันไม่เคยเห็นโสพรอ่อนแอเท่านี้มาก่อน มันต้องมีอะไรแน่ๆความคิดเห็นต่อมา พวกคุณดูไม่ออกเหรอ ว่ามันเป็นการน็อกเอาท์ที่ปลอมมาก ฉันตลกจริงๆเมื่อได้ดูไฟนี้ และถ้าเป็นไปได้ ฉันอยากให้มีการรีแมตช์ของคู่นี้กันอีกครั้ง โดยให้ใส่นวมและมาชกกันที่กัมพูชา แล้วคุณจะรู้ได้เลยว่าพลโสพรที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร อย่าลืมซะล่ะ เขากำลังรอการแก้แค้นอยู่ ท่านต่อมาก็ได้มาเสริมว่าสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าโสพรนั้นเก่งแค่ไหน เชิญไปดู YouTube การชกของเขาได้เลย ชาวกัมพูชาท่านต่อมานะครับ ถึงพวกเราจะมีนักมวยเก่งๆอยู่มากมาย แต่ก็ต้องยอมรับความจริงว่าถึงแสนชัยจะอายุเกือบ สี่สิบ ปีแล้ว แต่เขาก็ยังเป็นตำนานและเป็นถึงนักมวยระดับโลก พวกเราไม่สามารถเอาชนะเขาได้หรอก วงการมวยบ้านเรามันไม่ได้มาตรฐาน ความคิดเห็นต่อมา เท่าที่ฉันติดตามโสพรมา บอกได้เลยว่าเขามีความแข็งแกร่ง และยังมีความสามารถมากพอที่จะสามารถสู้กับนักมวยมากประสบการณ์ของไทยได้ทุกคน ท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับ สำหรับฉันแล้วแสนชัยคือหมายเลขหนึ่ง ส่วนโสพรนั้นฉันดูแล้วเขาแย่กว่านักมวยสมัครเล่นของไทยซะอีก อ่อนแอจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาปกติแล้วโสพรจะใช้เข่าและศอกได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ฉันไม่เห็นเขาใช้ในไฟนี้ แถมการแพ้น็อกของเขาก็ดูไม่เนียนเอาซะเลย ฉันคิดว่าต้องมีข้อตกลงอะไรบางอย่าง ท่านต่อมานะครับ พวกที่บอกว่าไฟนี้เป็นไฟปลอมๆ ให้พวกคุณกลับไปดูที่ภาพช้าอีกครั้ง เขาโดนหมัดที่ไม่ได้ใส่นวมต่อยเข้าไปที่คางอย่างจัง เป็นใครก็ต้องล้ม และถ้าพวกคุณยังรู้สึกข้องใจอยู่ ก็ให้พวกเขามารีแมตช์กันอีกครั้ง ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีการล้มมวยเพื่อแสนชัย เพราะเขาเป็นถึงนักชกที่ดีที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมา โสพรไม่เคยต่อสู้ด้วยการที่ไม่ใส่นวมมาก่อน และนั่นจึงทำให้เขาพ่ายแพ้ แต่ฉันก็ยังจะเป็นกำลังใจให้นักมวยชาวกัมพูชาทุกคน ไม่ว่าเขาจะชนะหรือแพ้ก็ตาม ท่านต่อมานะครับ โสพรได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ถ้าไทยไฟท์ติดต่อเขาเพื่อให้มาสู้กับแสนชัยอีกครั้ง เขาจะตอบรับอย่างแน่นอน เพราะไฟท์แรกที่เจอกันนั้นเขายังไม่พร้อม ท่านต่อมาก็ได้มาเสริมอีกว่าใช่เลยโสพรไม่มีเวลาฝึกเลยด้วยซ้ำพวกเขาตั้งใจที่จะเลือกนักมวยที่ยังไม่พร้อมเพื่อให้มาชกกับแสนชัยที่นั่นมันห่วยสิ้นดี ความคิดเห็นต่อมาแสนชัยเป็นถึงตำนานและมีเกียรติประวัติมากมายและฉันก็รู้สึกว่าโสพรดูกลัวและไม่ค่อยกล้าสู้กับแสนชัยนั่นจึงทำให้เขาแพ้ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้เริ่มชกเลยด้วยซ้ำ ท่านต่อมานะครับโสพรโดนน็อกด้วยหมัดแบบนั้นเหรอฉันบอกได้เลยว่ามันคือการล้มมวยและฉันก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจที่เขาแพ้เลยด้วยซ้ำฉันกลับคิดว่าเขาได้หอบเงินกลับบ้านอย่างผู้ชนะ ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มาตอบว่าโสพรไม่คู่ควรกับแสนชัยทำไมคนกัมพูชาถึงไม่กล้ายอมรับความจริง ความคิดเห็นต่อมา พวกเราควรหยุดถกเถียงกันเรื่องแพ้ชนะได้แล้วถ้าต้องการพิสูจน์ว่าโสพรเก่งจริงๆให้เขากลับไปฝึกแล้วมาสู้กับแสนชัยใหม่อีกครั้ง และนี่เป็นความคิดเห็นท่านสุดท้ายนะครับต้องยอมรับว่ามวยไทยนั้นแข็งแกร่งมากแต่ยังไม่สามารถเทียบกับโบกตอได้พวกเราคือต้นตำรับส่วนคนไทยเป็นพวกลอกเลียนแบบ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับคลิปนี้อาจจะสั้นไปสักหน่อยเพราะความคิดเห็นส่วนใหญ่ก็จะวกไปวนมาในเรื่องของการถูกจ้างให้มันล้มมวยผมก็เลยตัดออกจนเหลือเพียงเท่านี้และก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าประเทศไทยและกัมพูชานั้นมีปัญหาถกเถียงกันอย่างมากมายเกี่ยวกับเรื่องมรดกทางวัฒนธรรมหลายๆอย่างการแปลคลิปนี้ผมแค่อยากจะให้เพื่อนๆได้รับฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชาบ้างก็เท่านั้นเพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆดูคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับและสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ